สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบขส.จัดโปรเด็ดฉีดวัคซีนโควิดครบ 2 เข็มลดค่ารถโดยสาร 20% เมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาที่เพจ Facebook บขส.ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าบริษัทขนส่งจำกัดบขส.ขอแจ้งเงื่อนไขและข้อปฏิบัติในการเดินทางกับรถโดยสารของบริษัทดังนี้ 1. ผู้ใช้บริการรถโดยสารบขส.สามารถเดินทางได้โดยไม่ต้องแสดงหลักฐานใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิดยกเว้นจังหวัดที่กำหนดให้ผู้เดินทางต้องมีเอกสารรับรองดังกล่าว 2. ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครบ 2 เข็มจะได้รับสิทธิ์ลดค่าโดยสาร20%ไม่รวมค่าธรรมเนียมเมื่อแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนณช่องจำหน่ายตั๋วของบขส.ตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 3. ขอความร่วมมือผู้โดยสารตรวจสอบมาตรการของแต่ละจังหวัดจากเว็บไซต์ www.moicovid.com ก่อนเดินทาง 4. ขอความร่วมมือผู้ใช้บริการปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข DMSTTA อย่างเคร่งครัดทั้งนี้บริษัทได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมและประกาศคำสั่งของกรมขนส่งทางบกหากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center 1490 เรียกบขส.ตลอด 24 ชั่วโมงขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ